สวัสดีชาวเพื่อนกีตาร์ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการเกาสายอย่างไรเพื่อที่จะให้ได้โทนเสียงของกีตาร์ที่มันแตกต่างที่ดูมีสีสันที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะฮะก่อนอื่นทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าคำว่าโทนเสียงของกีตาร์นี่มันคืออะไรก็คือมันจะเป็นลักษณะของเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมนะครับเสียงทุ้มก็คือย่านเบสจะเยอะๆนิดนึงนะครับจะฟังดูเหมือนว่าคลุมเครือนิดนึงฟังดูทึบๆทึมๆนิดนึงประมาณนั้น แล้วก็ ย่านกลางนี้ก็จะอยู่ระหว่างเบสเยอะกับเสียงแหลมนะครับจะอยู่พอดีพอดีกันแล้วก็ ย่านแหลมก็คือแน่นอนนะครับตรงตัวนะฮะมันก็จะเป็นย่านของเสียงแหลม ทีนี้มันก็จะมีเขาเรียกว่าอารมณ์หรือว่าเป็น feeling ที่มันแตกต่างกันก็คือถ้า ย่านเบสเยอะหรือว่าทุ้มเยอะเนี่ยมันก็จะให้เสียงที่ดูอบอุ่น ดูนุ่มนวลมันจะสื่ออารมณ์ประมาณนี้นะครับ อบอุ่นนุ่มนวลนะฮะและทีนี้ถ้าเป็นเสียงที่แหลมล่ะมันก็จะตรงกันข้ามนะครับมันก็จะได้เสียงที่เรียกว่าบางคนอาจจะมองว่ามันแข็ง แต่ในขณะที่คนที่ไม่ชอบนะแต่ถ้าคนที่ชอบจะมองว่าเสียงมันชัดเจน นะครับเพราะว่า ถ้าทุ้มเนี่ยมันจะฟังดูบุ่ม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 อะไรใช่ไหมแต่ถ้าแหลมมันจะเป้ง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 เนี่ยอันนี้มันจะ ได้เสียงโน้ตที่ชัดเจนดังนั้นมันแล้วแต่ว่าเราเนี่ยชอบแบบไหน นะครับบางคนขอแบบนุ่มๆได้ไหมเสียงโน้ตไม่ต้องชัดเจนหรอกแต่ฟังเสียงใหญ่ๆนุ่มๆหนาๆหน่อย แต่ในขณะที่บางคนบอกว่าอยากได้เสียงที่ใสๆแหลมๆ เสียงฟังพุ่งๆอันนี้ก็จะเป็นย่านแหลมหรือว่าย่านกลางกลางกับแหลมจะออกมาประมาณนั้นใช่ไหมครับ ทีนี้บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วเล่นกีตาร์โปร่งนี่มันมีการปรับโทนได้ไหมถ้าเกิดว่าไม่ต้องเป็นโปร่งไฟฟ้าไม่ต้องเสียบตู้ไม่ต้องมีเอฟเฟกต์นะ ทำได้ครับทำได้แต่มันอาจจะไม่ได้ว่าเห็นผลชัดเจนอะไรมากนักเมื่อเทียบกับเวลาเราเสียบกีตาร์โปร่งเข้ากับตู้แอมเข้ากับเอฟเฟกต์นะ เห็นอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ชัดจ๋าเหมือนกับตรงนั้นใช่ไหมวิธีการง่ายๆเลยก็คือเป็นการเลือกในการเกาสายครับ อันนี้เราพูดถึงเรื่องของการเกาสายขออภัยที่ผมไม่ได้บอกล่วงหน้าในต้นรายการนะฮะ มันอยู่ที่ตำแหน่งในการเกาสายครับว่าเรานี่เลือกที่จะเกาตรงจุดไหนบริเวณไหนผมจะยกตัวอย่างเป็นคีย์ C แล้วกันนะฮะ ถ้าสมมติว่าเราเกาบริเวณตรงคอนะฮะเนี่ยตรงต้นคออย่างเงี้ย เอาง่ายๆว่าเกาตรงประมาณเนี้ย นะครับปุ๊บมาเนี้ย มันก็จะได้ย่านเสียงที่เบสเยอะที่สุดความทุ้มเยอะที่สุด ตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเราย้ายมาเกาตรงที่มันใกล้สะพานสายใกล้บิดที่สุดเนี่ยอันนี้จะได้ย่านแหลม เห็นไหมฮะชัดเจนเลย เห็นไหมฮะ อันนี้แหลม แต่ถ้าอยากจะได้พอดีพอดีหน่อยก็อาจจะมาว่าเล่นประมาณตรงกลางโปร่งเนี่ยตรงรูเนี่ยนะฮะรูใหญ่ๆเนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็อาจจะแล้วแต่เขาเรียกว่ารสนิยมส่วนตัวแล้วแต่เราจะพิจารณาในแต่ละบุคคลไปนะครับว่าตรงจุดไหนมันเหมาะจริงๆผมจะให้แนวทางไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับว่าจริงๆเราก็ไม่ควรที่จะไปโฟกัสนะครับว่า เออเราไม่ชอบแบบนี้เราก็จะไม่เล่นเลยนะครับจุดเนี้ยหรือเราไม่ชอบจุดนี้เราก็จะไม่เล่นเลย ผมอยากให้มองเป็น เพลงๆไป อย่างเช่นบางเพลงที่อาจจะอยู่ในอารมณ์ที่แบบว่าเศร้าๆซึ้งๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องการความนุ่มนวลของเสียง เราก็อาจจะเลือกเล่นบริเวณนี้ แต่ถ้าอยากจะมีอารมณ์แบบประมาณว่าให้ได้เสียงโน้ตที่ชัดเจนอาจจะไม่ได้ว่าหงอยๆเงาๆสักเท่าไหร่แต่เป็นการเกาสายนั่นแหละเราก็อาจที่จะเลือกตรงนี้ก็ได้ นะครับชัดเจน นะฮะแล้วทีนี้อีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะทำให้โทนกีตาร์เปลี่ยนไปนะครับทุ้มกลางแหลมเปลี่ยนไปแยกกันได้ชัดเจนนี่ก็คือ การไว้เล็บ หรือการเล่นด้วยปิ๊กก็ได้ นะครับแล้วแต่อย่างมือกีตาร์โปร่งบางท่านก็ ชอบที่จะไว้เล็บในทุกนิ้วเลยนั่นแหละนะฮะเวลาเกามันจะได้เสียงมันจะได้ชัดเจน ไม่จำเป็นต้องมาเล่นจุดนี้บ่อยนะครับอาจจะเล่นตรงจุดนี้ก็ได้ใช่ไหม บางคนก็ไว้ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เล่นกีตาร์โปร่งแบบคลาสสิกสายเอ็นใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ไว้เล็บล่ะมันก็จะได้โทนเสียงที่มันเรียกว่าทุ้มๆดังนั้นถ้าเป็นส่วนตัวของผมเนี่ยด้วยความที่ผมไม่ไว้เล็บใช่ไหมฮะผมก็เลยเลือกที่จะเกาบริเวณนี้บ่อยถ้าทุกคนสังเกตนะฮะผมจะไม่ค่อยเอามาตรงนี้สักเท่าไหร่เพราะว่า ด้วยความที่เราไม่ไว้เล็บแล้วเวลาเนี่ยไอ้ตรงหนังตรงส่วนหน้าของเล็บเนี่ยนะส่วนหน้าของนิ้วเนี่ยมันโดนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นมันทุ้มเกินไป ผมก็เลยมองว่ามันไม่ค่อยชัดเจนย้ำนะครับนี่คือรสนิยมส่วนตัวไม่ใช่สิ่งที่ถูกที่ผิดชอบใครชอบมันใช่ไหมครับหลายครั้งผมก็เลยเลือกที่จะเกาโดยถอยหลังมานิดนึงประมาณนี้ นอกจากว่า ผมจะ ใช้การเกาบริเวณนี้มันก็จะมาพร้อมกับเทคนิคของการเคาะสายเพราะว่า มันการเคาะสายมันก็อาจจะแบบว่า ทำให้เพิ่ม จังหวะเพิ่มอะไรเข้าไปดังนั้นมาเล่นตรงนี้มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เห็นไหมฮะมันก็จะฉิบฉับฉิบฉับแล้วก็ ไม่ได้ทุ้มมากเกินไปเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีการตบเข้าไปคือมันไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นการเกาแบบ 100% ก็ไม่ใช่ไงครับที่ผมเล่นแบบนี้ ดังนั้นก็คือในเมื่อไม่ได้เกา 100% เกาประมาณสัก 60-70% เนี่ย มันก็ใส่ความทุ้มเข้าไปได้นะครับแล้วก็มีเสียง percussion จากการเคาะของมือขวาเนี่ยเข้าไปได้นะครับ หรือจะเป็นวิธีหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าไม่ไว้เล็บนะครับแต่ อยากจะได้โทนเสียงที่แหลมๆมานิดนึงแต่ก็ดีดตรงนี้ไม่ถนัดเนี่ยวิธีนี้ก็คือใช้ pick ครับอาจจะเป็น pick แบบจับเล่นนี่แหละนะครับหรือจะเป็น pick แบบสวมนิ้วโป้งอย่างนี้ก็ได้อันนี้มันก็จะทำกำหนดโทนกำหนดอะไรได้ชัดเจนแต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าแหมทำไมมันยากจังนะ ทำไมมันปรับอะไรไม่ได้เลยก็คือโอเคละกีตาร์โปร่งมันยากแล้วเพราะว่ามันไม่ได้มี ผ่านตู้ผ่านอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้ามีตู้มีอะไรเนี่ยบางทีไอ้สิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดในคลิปเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องได้ใช้อะไรมากมายนักคุณอยากได้ทุ้มคุณก็ปรับเสียงเบสขึ้นไปเยอะๆเอาเสียงกลางเอาเสียงแหลมลงมาเท่านั้นเองนะครับแต่วันนี้เราคุยเรื่องของกีตาร์โปร่งมันก็เลยรายละเอียดมันก็เลยจะจุกจิกยุกยิกกันนิดนึงนะครับยุ่งยากกันหน่อย บางคนอาจจะมองข้ามนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันจะต้องวุ่นวายขนาดนั้นดีดตรงไหนมันก็เสียงมันก็เหมือนกันหมดใช่ฮะคือถ้าเราฟังมันผ่านเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรหรอกแต่ถ้าเราจะฟังเหมือนประมาณว่าต้องการบันทึกเสียงอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาฟังผ่านหูฟังเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ยเราจะเห็นย่านเสียงที่มันแตกต่างนะครับเบส เป็นยังไงเบสทุ้มกลางแหลมมันเป็นยังไงเนี่ยดังนั้น สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน เขาเรียกว่าการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับใครพอใจที่จะในแบบไหนก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเหมือนกับที่ผมแนะนำหรือว่าใครบอกว่าอยากจะ advance ตัวเองขึ้นมานิดนึงก็บางสิ่งบางอย่างก็ปล่อยไม่ได้นะครับจะต้องเก็บเลเวลให้ได้เยอะๆนะครับ